สบายดีแฟนเพลงบดีซีแล้วก็แฟนเพจชิกอีพีนี้เป็นอีพีพิเศษที่เขาจะมาแนะนําการถ่ายไฮเปอร์แลบแบบแ a น d h e l d ที่ทุกคนเห็นอยู่ในต้นคลิปไปแล้วซึ่งการถ่ายไฮเปอร์แลบนี้เขาสามารถถ่ายได้หลายแบบบอกว่าจะเป็นใส่คิมโบ้ขาตั้งกล้องแต่ว่าวิดีโอนี้เขาเลือกที่จะใช้แฮนด์เฮลเพราะว่ามันสะดวกสบายการถ่ายแบบแฮนด์เฮลนี่มันเขาจะถ่ายไปเทอร์ลัสซ็อ,อตเทอร์ลัสซ็อ,อตเทอร์ลัสโตไปแล้วนำองค์มือที่ว่าถ่ายออกมานั้นมารวมเขาา้ากันให้เป็นหนึ่งห้เป็นแล็คและสถานที่ที่เขาเลือกไปในมื้อนี้มันเขาเลือกไปทีี่อนุสาวรย์ มืัอนี้เขาจิมาถ่ายให้ไปแลบแบ็แฮนด์เฮลเนาะซึ่งเขาจิเอาผู้ป้านางกิตลี่เป็นตัวปรกัสเนาะแล้วันจะเจอคำถามตรงนั้ว่าเาาขาจะถ่ายจากฮูเพื่อที่จะได้หนึ่งวินาทีของไฮเปอร์แลนด์อยู่ที่นี่เนาะเขาเห็น,นที่อย่างวีดีโอแมนเขาซีเฟรมเรยตัวหนึ่งวิสนาเขาต้องถ่ายฮู้ เสาซีหูเพื่อที่จะได้5วิน,นาทีของไฮเปอร์แลปแล้วในก่อนลนทีทุกคนต้องการ5วินาทีของไฮเปอร์แลปแมนเขาต้องเอา5มาคูณในเสซีก็จะได้100เสาแปลว่าเขาต้องได้ไทย100เสาหูเพื่อที่จะได้5วินาทีของไฮเปอร์แล็และการไทยไฮเปอร์แลปยูอนุนในครั้งนี้เขาได้เอาหูปั้นนั้นเจดนียเป็นจุดโฟกัสทุกครั้งที่จะกดสัตเตอแมนเขาต้องได้แน่ใจว่าลูกน้าทั้งสองข้างโบเอียงเพื่อที่เขาจะได้ไฮเปอร์แลปทนิ่งและการสมูท หลังจากที่ไทยหุ่งได้ตามจําจนวนแล้วเอาก็ได้กลับมาบ้านเปิดโปรแกรม After Effects มา Double Click เพื่อ Import Multiple File หลังจากนั้นลากลง Timeline แล้วให้ลองลิ่นวิดีโอเบิงเก m าะ t i p l e วิดีโอสั้น จากนั้นให้ทุกคนคลิกเข่าว,วินโดว์ติคเอา t a แท็กเกอร์แล้วจะปรากฏหน้าตานี้ขึ้นมาแล้วคลิกวาร์ปสติบิลลเซอร์ให้โปรแกรมประมวลผล และหลังจากนั้นเราก็จะได้วิดีโอใหม่เป็แบบนี้